พาไปดูข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่ เมนูหนักๆ แต่ราคาเบาๆ ยี่สิบ บาทเหมือนกันที่สำคัญขายดิบขายดีทั้งคุณภาพเนี่ยบอกเลยว่าล้นจานกินแล้วอิ่มๆ
ครับ
จุกๆ เลยล่ะค่ะ พาคุณผู้ชมลงใต้ไปที่ร้านอิ่มหนะนะคะ อยู่ที่ถนนพนาสนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ ก็เป็นร้านข้าวหมกไก่ ข้าวมันไก่ แล้วก็ข้าวมันอาหรับขึ้นชื่อ ร้านนี้เขาเปิดมานานถึง สิบ ปี มีลูกค้าทั้งขาจรและขาประจำแวะเวียนกันมาอุดหนุนกันแน่นร้านแทบทุกวัน ซึ่งนอกจากคุณภาพปริมาณและรสชาติที่อร่อยแล้ว ราคาก็ถูกมากเหมาะกับคนรายได้น้อย เพราะเขาขายเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะใครอยากกินอะไรแบบไหนบอกเขาได้เลยจะเอาเนื้อน่องเนื้อหน้าอกไม่เอาหนังหรือเอาหนังเพิ่มสั่งได้เลยเขาบอกแบบนี้ไม่ต้องเกรงใจ มีให้เลือกทั้งแบบไก่ชุบแป้งทอดแหมเห็นแล้วมันน่ากินอ่ะกรอบนอกนุ่มใน หรือว่าจะเป็นไก่ต้มหมักเครื่องเทศนะคะข้าวหมกสูตรเด็ด ถามว่าร้านนี้เขาขายดีขนาดไหน บอกแบบนี้แล้วกันว่าก็ไม่ดีมากหรอกไก่เนี่ยเตรียมขายวันหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ ห้าถึงหกร้อย กิโลกรัมเอ
โอ้โฮ
ง <laughs> แหมนะขนาดนี้แต่เห็นขายดีแบบนี้บอกเลยค่ะว่าไม่ต้องกลัวว่าจะรอนานเพราะว่าร้านเขามีพนักงานคอยบริการตักข้าวสับไก่ถึง สิบหก คนโอ้โหขายดีมากมีพนักงานถึง
โอ้โฮ
สิบหก คน
ครับ
สลับสับเปลี่ยนทำงานกันเป็นทีมเลย ลูกค้าจึงไม่ต้องคอยนานค่ะนอกจากนี้ทางร้านเองเขาก็ยังมีอาหารตามสั่งให้บริการราคาก็ ยี่สิบ บาทเหมือนกันอยากทานอะไรสั่งมาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นกระเพราไก่ ผัดเครื่องแกง ผัดพริกไก่ แล้วก็อื่นๆอีกเพียบเลยนะคะ ลูกค้าที่มาทานที่ร้านเขายังมีบริการน้ำหวานฟรีอีกด้วย อื้อหือคุ้มอะไรขนาดนี้ หรือว่าถ้าเบื่ออาหารไทยอยากทานอาหารญี่ปุ่น ก็มีซูชิให้เลือกอีกกว่า ยี่สิบ หน้าด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งซูชิหน้าไข่กุ้ง หน้าสลัดปูอัด หน้าปลาหมึกสไปซี่ วัตถุดิบใหม่ๆสดๆ ราคาเบาๆ คำละ ห้า บาทเท่านั้นโอ้โห
ครับ
มาที่นี่ได้ครบเลยนะ ร้านอิ่มนะนะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส เปิดทุกวัน หกโมงเช้าถึง สี่ทุ่มไม่มีวันหยุด หรือว่าใครสนใจอยากจะติดต่อให้ไปออกร้าน หรือว่าจัดงานเลี้ยงนอกสถานที่ หรือว่าทำอาหารกล่อง ก็รับเหมือนกันนะคะ โทรศัพท์ไปได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ค่ะ
โอ้โฮ ดูดิไก่ทอดก็น่าทานนะ
ต้องขายดีจริงๆอะถ้าพนักงาน
อืม
สิบหก คนได้อะโอ
แล้วห้นังก็แบบกรอบมากอะ คือพี่เป็นคนชอบเวลาแบบไก่ทอดหนังต้องกรอบนะ
ค่ะ หนังต้องกรอบนะ
เอ
เออชอบผสมทั้งต้มทั้งทอดอ๋อ
อ ชอบผสมใช่ไหมโอ้โฮ นี่กินหลากหลายเมนูเลยนะครับ
ใช่
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับ ไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ